สวัสดีค่ะพี่พี่คะเจอกันน้องบิวในแก้วพันพันโคขุนสตูลนะคะ วันนี้น้องบิวพามาจับวัวลกคอกนะคะ ในห้วยพร้าวอำเภอละอูบ้านเราเอง ซึ่งคอกเนี่ยค่ะเลี้ยงทั้งหมดเซ่ตัวเป็นคอกแบบนี้เลย พามาจับวัวนะคะ ในโครงการเลี้ยงโคเสือขึ้น ได้หมายมั้งอะ หมายดันวันนี้เลย อ่า อันนี้วัวขึ้นหลักตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมคอกกัน นี่อ้วนดีทุกตัวนะคะ เดี๋ยวมีพาไปดูอันนี้เป็นคอกคอกที่พีพีเห็น จ้า นี่นะคะทีนี้จะเป็นคอกไม้ทั้งหมดเลยโพกด้วยเชือกธรรมดาบานๆเลยพี่พี่จ๋า โพกด้วยเชือกธรรมดาบานๆ ผู้เลี้ยงกา บังเซิร์ด บังมาดก็ก็เป็นทีมงานงานของมวยพราวกัน นี่มันมีพาไปชมตัวคอกก่อน อันนี้ออกสามตัวนะคะ นี่ จับมัดทุกตัวเลยอ่ะ เนี่ยตัวคอก อ้วนดีทุกตัว พี่พี่ดู คอกไม้ธรรมดาแต่อ้วนดีทุกตัวเนี่ยอ้วนเซ่ตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวเซ่คอกนี้มีแต่การเซ่ตัวแต่อ้วนดีทุกตัว
แต่วนแต่วนหน่อยหน่อยใหญ่ดูตัว
ตาบนไม้ไม้เป็นยาวหรอ นี่เอาตัวนี้ขึ้นก่อนค่ะนี่เดี๋ยวจับตัวที่สองขึ้นรถกันนะคะ เลี้ยงวัวกับทางฟาร์มน้องบิวอะค่ะสิ่งหนึ่งที่บิว ทำได้ก็คือการทำลงมือจริงปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นโควิดไม่ว่าจะเป็น lumpy skin เราก็ปรับเปลี่ยนปรับปรับการดูแลกันไปนี่คือจากห้องฟาร์มนะคะอันนี้จับไปกันคล้ายกันวันนี้จากห้องฟาร์ม
ลูกที่บ้านลูกที่บ้าน
อ้วนดีใกล้กันใกล้กันก็ดี
ไม่ไม่ละมาต้มเนี่ยก็อีเกลือเป็นช่วงกันเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกับวันนี้
ที่เลยมันอันนั้นที่เลยที่เรามาบอกพกได้กูเคยตำรวจเลย
เนี่ย ก็มี มีน้ำมีอาหารซึ่งก็มี ใส่อาหารทั่วไปไม่ได้มี ของลู่ล่างการแต่ว่าเลี้ยงได้อ้วนสวยงาม คือ เขาเป็นตัวอย่างได้ละค่ะพอน้ำก็สะอาดเปลี่ยนน้ำอยู่ตลอดบางคอกน้ำดำหัวจะไม่ค่อยกินนะคะแต่ถ้าน้ำสะอาดแบบนี้หัวกินดี อันนี้ไปจับตัวที่สองกัน อืม เรียนมีพระประชุม
นู้นลูกค้ามาแล้ว
นะ นี่ค่ะตัว
เป็นจะก่อมานี่
ตะมุกไม่กล้ากลับไปได้
ฮะ
ตะมุกไม่กล้ากลับไปได้ อ๋อไปแล้วนะคะอ้วนอ้วนพี่พี่ พาไปให้เร็วที่การขึ้นรถ กลัวว่าเองนะเดี๋ยว อันนี้ตัวที่สองไปแล้วแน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 ว โดมเนาะ จงคนสร้างคนนี้บอกรวมแล้วดุ้มสามพันปีแล้วค่ะ เดี๋ยวไปจับไอ้นี่เป็นตัวที่สองนะคะตัวที่สามกำลังจะขึ้นรถ ที่น้องบิวพยายามบุกให้ถึงคอกบุกให้ถึงเทียค่ะ ไม่ใช่อยากจะอัดคลิปเผื่อโชว์น้องบิวไม่ใช่แต่บิวอยากให้เห็นว่าคอกแต่ละคอกที่บิวพยายามพาไปแล่ค่ะมันเป็นคอกบ้านบ้านที่เลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงได้จริงๆ <laughs> เลี้ยงได้จริงๆถึงกับเขามีความสุขกับการเลี้ยงวัวมากว่าที่จะทำธุรกิจก็เลยว่าคือเลี้ยงวัวมีตลาดมันก็บายใจอยู่แล้วส่วนหนึ่งถึงกับเลี้ยงถึงกับมีความสุขได้ออกกำลังกายได้ ได้ซอกแซกข้างๆบ้านอะไรแบบนี้แหละ ดีว่าไหมบางนา
ดีว่าดีว่า
มีความสุขไหม
มีความสุขเลยเลี้ยงวัว
อันนี้บางหน้ามันจะเลี้ยงแม่พันธุ์กับเลี้ยงโลกจะเป็นส่วนใหญ่ถึงกับไม่ค่ายถึงโลแกนระดับพันนีเลย
เออ
ออกมาแต่ละตัวคนข้อเสือกันเป็นแทบ ไม่เคยเลือดติดคอกพอค่ายเราปุ๊บลูกค้ากลับมาเสือต่อเลยห้องแกไม่ก่อยค่ายเก็บไปร้านอย่างเดียวเอาไว้เตี้ยกาเติมร้านอย่างเดียวจะไม่เคยได้ค่ายเลยก็บางหน้า อันนี้จับตัวที่สามกัน ตัวที่สามจะออกอีกทางหนึ่งนะคะจะออก ขอทำประตูไว้สองทาง ออกทางนู้นค่ะนู่นเรื่อยใหม่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นตัวที่สาม
ทำแบบว่ามือยาวเลย
อันนี้เป็นพกแม่เริ่มหอมเริ่มชนกัน
แต่ว่าคอไม่เปียกเที่ยนะ อ๋อก็ไม่ได้เปียกไม่ได้เหมือนมันไม่ได้ชื้นนั่นนะ ถ้าว่าเลี้ยงเล่แบบนี้เลี้ยงคอกเดียวตัวเดียวไปเลยนะพี่พีจ๋าถ้าใครอยากจะเลี้ยงชาโลเล่อะค่ะแนะนำว่าคุ้นตัวเดียวคอกเดียวไปเลยง่ายจบ ไม่ต้องชนไม่ต้องต่อคอกใหม่ธรรมดากับมันอยู่มันไม่ได้ดีดมันไม่ได้ปีนคอกขนาดนั้นนะเลี้ยงคอกเดียวตัวเดียวแบบนี้ไปเลยดูวัววัวนะคะที่อยู่ในโครงการน้องบิวก็คือกินอาหารคือของทางฟาร์มทั้งหมดเพราะว่าเรารับประกันการันตีเนื้อให้มีปัญหาต้องคือคือส่วนใหญ่เดี๋ยวหนูบิวส่งไปเนื้อไม่เคยมีปัญหา เที่ยงชอบ ลูกค้าเราก็อยู่ได้ แล้วเนี่ยค่ะซึ่งเรื่องการดูแลเรื่องอะไรพวกเนี่ยบางบางเสิร์ชก็ทำเองหมดเลยฉีดยาฉีดนู่นฉีดนี่เขาก็เรียนรู้กันเองได้หมดเลยค่ะ
ใจเย็นทีลูก
คือเราก็มาเป็นแบบเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานกันทำกันมีอะไรกับพูดคุยปรึกษากันค่ะ และอ้วนกลมพีๆเลย ความกลมของวัว ดูนี่คืออันนี้คือวัวอ้วนนะคะอ้วนเต็มคือพองเต็มราง
ปวดตัวเข้ามันก็ไม่เดินเลยหรอ ตัว ไม่เจ็บเราอ่ะ
อ้าวไม่เต็มออกปืนเรา
นั่นบ่มเต็มแล้ว
เสียวันเสียวัน เรามาเองเรามาทุก อ๋อเพียมเดี๋ยวต้องตัวนู้นกลับมาเลยกันแกกุ้นต่อละ
เบอร์ ไม่รู้มันมากกว่านั้นช่องคนนั้นหมาเอาหลังเลยน่ะ
เนี่ยค่ะ
มันมาถึงกูยืนหน้าบ้านหน่อยดิ อะไรเจอแล้ว นั่นแต่ว่าโยโย่ว่างี้ เด็กเดี๋ยวว่ามันได้พูดเมียเธออยู่นะ
ไปเดี๋ยวนี้
ฮะ
ใช่เรา
อะไรเดี๋ยวโยเดี๋ยวมึงกันนั่น
คนแค่
นั่น
อ๋ออ๋อพี่นั่น
เออ มันบอกว่ามันคนแรกก็หมอนะคนไทยอย่าโชว์คนอย่าคนอย่าอ้ายอย่าคนอย่าคอยนะ
อันนี้คือขอกปล่อยพวกไว้หมดเลยนะคะเราก็เลยต้องมาเลื่อยทำประตูทางออกพอแรกๆอ้วกข้าววันคือเรากันคอกไว้ให้แน่นเลยตัวนั้นแหละค่ะมันก็ทำได้เหมือนกัน
ทีนั้นมึงไปท้ากูตรงตรง
เออตัวสูงมาเองวะเนาะ
ไม่มึงท้ากูตรงนี้กูเก็บตรงนี้ตัวเดียว
กูไม่ใจกับกูไม่ตั้นแต่เดียวแต่ว่าจะดีเลย
ให้เจ๊กยาวดิจ้ะ
ไหนตรงไหนไปทางไหน
ข้างๆ
ไปทางในบ้าน
ไปทางในบ้านเนี่ย
เออ นี่นี่แกเจ๊กนะนี่นี่นี่
เนี่ยค่ะ พี่พีเห็นไม้ข้างๆเนี่ยค่ะมีแค่ฟางเองเนี่ยพี่พีเลยเนาะที่ใส่ฟางที่ใส่น้ำอาหารแค่นั้นแหละ
นี่เอาให้มันยาวพอได้เราได้ลูกโซ่
ทำเผื่ออ้วนๆมันนี่บางเสิร์ทำเผื่ออ้วนๆแบบนี้นี่
ไม่รู้มึงก็เลย
อ่าแล้วต้องเลี้ยงเผื่ออ้วนนะ
ไอ้ที่น้านะหมอ
ไอ้กินอาหารอะไรมาเห็นมึงว่าบอกกู
ไอ้กินน้ำมาแต่ก็ต้องใส่ใจกันแต่ทีนี้อ้วนไม่เจ็บขาไม่อะไรนะขนาดตัวตัวใหญ่ๆนะ
ไอ้นี่ของเรา วันนี้บอกน้องมาได้มึงก็นี่ก็ดิ
มันไม่เจ็บขาไม่ได้อะไรนะ
มันไม่เจ็บเลยไหม ตัวนี้เดี๋ยวว่าจะกูรู้ด้วยว่านั้นกูตัดได้สั้น
คอคอจะลาดพื้นหรือไม่ลาดพื้นก็ได้นะคะพี่พีใครที่เลี้ยงอันพอเลี้ยงตัวเดียวอัน
นี่หลัดปืนแล้วตั้งเพศเราแตก
แต่ว่าแตก โกยขี้ได้มัดไหมอ่ะ
ไม่วันนี้ออกทีหมดก่อน เดี๋ยวว่ามันแตกกันเนอะ
อ่านี่ค่ะดูว่านดูว่านเลย
กูกูหลัดแล้วโยนร่องวันกูฝ่าหัวข้าว
อ๋อเก็บข้าวเร่ง
เออ
โน่ไปเลยค่ะตัวที่สามนะคะกำลังไปขึ้นรถ อืม นี่ผู้กำกับ ทีมงานไง <laughs> ตกลงลาแต่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พาไปแล้วตัวที่สามกำลังจะขึ้นรถ
เอาตัวนู้น
ขึ้นไงทุกตัวขึ้นดีทุกตัว
ปิดตู้เลยน้องปิดตู้เลยน้อง
โอเคตามตัวนะคะขอบแล้วในโครงการเลี้ยงโคเสือคืนซึ่ง เสือวัวจับจริง ราคาตามท้องตลาดไม่มีการประกันราคานะคะเพราะว่าราคาวัวขึ้นลงพีพีพีน้องๆที่เลี้ยงวัวก็ต้องรับสภาพความจริงให้ได้ คือที่ไม่ประกันราคาเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาดังนั้นนะคะเราเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ควบคู่กับการเลี้ยงไปได้จริงๆ ยังกี่ตัวแล้วก็มองซะอ๋อเขามองมายังกี่ตัวเลย ห้าตัวเลยไม่ได้กำไรไหมคะเลี้ยงคาดมั้งไหมหรอติดอ่ะ ได้มั่งคาดมั่งนะบางบางตัวคือก็ว่าเพื่อคาดเพื่อเลือบางตัวก็ได้บางตัวก็คาดกันก็คือเราก็เลี้ยงแบบ เพื่อคาดเพื่อเลือแต่ว่าเลี้ยงลูกคอกเองมั่งเลี้ยงวัวเสือมั่ง อืม ปิดจ็อบงานในเตาแกนู้นไปได้ด่ะปิดกอกอยู่แล้ว เนี่ยค่ะคลิป ท้ายคลิป จังหวัดเองมั่งเดี๋ยวก็ว่าโซ่จากจังหวัดเผื่อจังหวัดเองไม่มีการทำคลิปซึ่งจะบอกว่าเราจับอยู่ตลอดนะคะวัวแต่ถ้าเป็นช่วงที่เขาห้ามจับห้ามเคลื่อนย้ายน้องบิวก็ไม่ได้จับไม่ได้เคลื่อนย้ายเลยเพราะว่าคือทำตามระเบียบของทางกรมแจ้งมาตลอดแต่ไอ้นี่ค่ะคือวัวที่จับไม่ได้ข้ามเขตไปไหนดังนั้นการจับของเราคือการจับวัวอ้วนตรงในเขตพื้นที่บ้านบ้านเองดังนั้นมันสามารถจับในโครงการสามารถเดินอยู่ได้ตลอดนะคะในระหว่างโครงการเลี้ยงโคเสือขึ้นพี่ๆคนไหนที่สนใจติดตามโครงการอยากจะเลี้ยงแค่ตัวสองตัวสามตัวยินดีมากเลยค่ะใช้ลูกวัวเองที่เป็นลูกวัวเข้าคอกเสียบเลี้ยงแม่เอาลูกมาเข้าคุ้นก็ได้ หลักๆคือการกินอาหารของทางฟาร์มโดยการปัก เขาเรียกว่ากินอาหารเพื่อแล่เนื้ออย่างเดียวเลยค่ะไม่ได้ว่าจะขายอาหารแต่ว่าอาหารจะเป็นตัวการันตีเนื้อทางทางตัว มานี่เร็ว โอเค เดี๋ยวไปเจ้าของเดี๋ยวไปหาเจ้าของเขา จ้า มาทุก ทุกให้ยาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย เป็นอ้อตัวตัวใหญ่
เสร็จเลยค่ะนี่ค่ะเจ้าของมาเลย ปิดคลิปไปยิดแต่ปิดคลิปไปยิดเลย
จิบจิบปะวะ
ปิดคลิปไปยิดเลยเจ้าของวัวเอา ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
เออคลิปเลย
ปิดคลิปให้หน่อยค่ะนี่ค่ะเลี้ยงวัวเป็นพืชบังคับตกลงเมื่อใครอยากเลี้ยง
อ๋อบ้า เลี้ยงอ้วนดี
<laughs> คน คนเลี้ยงกันอ้วนดีก็ไม่ได้ไปได้เลยเลี้ยงแต่วัว
คนก็อ้วนหัวก็อ้วน เออเลี้ยงได้หัว
อันอันกองฐานีว่านี่เจ้าของวัว
เอา เออ เออ อ้วนมามาเร็ว
นี่เอาอยู่ไกลๆเอาฟังถ้าว่าใครอยากเลี้ยงวัวนะคะอยากมาก็คือมาเชียร์ทีมงาน
เออ เออ เอออยากมาคุยปรึกษาได้
เซิร์ชได้บอกบางเซิร์ชอยู่เตี้ยๆนี่เลี้ยงวัวเปล่าเรา
ได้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  ได้ทีมงาน
มาแต่แกมีนิทานลุยพอได้เล่นกันมาได้ลาวกัน
เออ
โอเคน้องวิวฝากไปด้วยนะคะสำหรับใครอยากมาเลี้ยงวัวมาเทียมามาพูดคุยก็คือตักห้าบางเซิร์ชได้แกใจดีน่ารัก
โอเค ได้ได้ได้น่ารักเชื่อป่ะ
เลี้ยงวัวอ้วนแน่นอน
เออหัวอ้วนแน่นอนเดี๋ยวต่อเจียกหัวหายลักกิจ